สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ชาวราศีตุลประจำวันที่ 24-30 สิงหาคมค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวตุลก็จะมีความเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่งในตัวเองค่อนข้างสูง หลายคนนะคะ ก็อย่าใช้อารมณ์ในเรื่องของการตัดสินใจ การเอาชนะ หรือว่าการยึดติดในเรื่องบางเรื่องนะคะ อาจจะทำให้ชาวตุลเป็นทุกข์ได้นะคะชาวตุลสัปดาห์นี้จริงๆไม่อยากจะง้อใครเท่าไหร่นะคะ มีปัญหาก็อยากจะฝ่าฟันด้วยตัวเองนะคะ จึงเหมาะกับงานที่ต้องใช้แรงงาน แรงใจ แรงกายทั้งหลาย ก็คือใช้เหงื่อเพื่อแลกเงินนะคะ แลกความสำเร็จมานั่นเอง อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยแล้วก็อดทนเป็นพิเศษเลยนะคะ สำหรับชาวตุลในสัปดาห์นี้หลายคนนะคะที่ไม่สบายเจ็บป่วยอาจจะมีโรคประจำตัวกำเริบนะคะ ถึงเวลาที่ต้องรักษาดูแลนะคะ ส่วนบางคนก็จะแข็งแรงมากนะคะ ชอบออกกำลังกายหรือว่าดูแลตัวเอง อันนี้ก็จะปราศจากโรคเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ชาวตุลนะคะที่มีคดีความช่วงนี้ต้องใช้การประนีประนอมอย่าผีผามใจร้อนประชดประชันนะคะ อาจจะทำให้เรื่องไม่ยุตินะคะ แล้วก็บานปลายไปได้นะคะคนที่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือว่าปัญหาคาราคาซังในการทำงานเนี่ยต้องใช้ความอดทนเป็นพิเศษนะคะ ถ้าอยากได้อะไรเนี่ยต้องใช้น้ำเย็นเข้าลูบนะคะ มีของติดไม้ติดมือไปฝากนะคะ เห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้น แล้วก็พยายามลดทิฐิลงมานะคะ จะทำให้ชาวตุลเอาชนะปัญหาอุปสรรคได้อย่างดีทีเดียวค่ะ ในเรื่องของความรักท่านที่ยังโสดอาจจะพบรักที่ปลื้มใจมากนะคะ อยากจะได้มาครอบครองเร็วๆ หรือบางคนอาจจะฟอร์มเยอะนิดนึง ทำให้ความรักล่าช้าก็เป็นได้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ชาวตุลต้องดูเรื่องความรักให้ดีสำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะไม่ได้สวีทหวานเท่าไหร่ เน้นในเรื่องของการทำงาน คุณเองอาจจะมีความดุนะคะทำให้แฟนมีความเกรงอกเกรงใจคุณ ช่วงนี้ชาวตุลจะเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีค่ะ แล้วก็จะนำพาความสัมพันธ์ให้ยั่งยืนแล้วก็มั่นคงได้นะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิงคุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ